อย่ารู้ Overlord
ยาวิววีตาเอเอ
เนวาหรือเปล่า
แต่แต่
ตอนนี้วีอาร์วีตาเป็นเอเออยู่
แต่เอวาอย่าไปเจอกับซอก้านะ
ทำไม
อันนั้นตัวเฮียมันจับลงลงได้อะ
อย่างเอสหนึ่ง
บายมึงบายบายเลยจับลงหมดอะ
อย่างเอสอยู่เลย
โอ้ย
พีเดียแล้วก็
เอวาอย่าไปเจอกับไอ้นี่
เอวาจีเอที
เออ
เนวาน่า
โอ้
เดสเต็มสนามกูไปเลยครับ
เนี่ยแต่ตอนนี้กูอยากเริ่มอยากได้ตัวตีไฟละ
แย่ บายเล่นเลย
ทีล่าไงพี่
ลูกกระบาด
ไม่ไหวอะบางด่านเอ้ยบางบางครั้งอาบิขอตีไฟแย่กูวิต้า
เปลี่ยนสอง
เปลี่ยนสาม
ช่วยหน่อย
โอเค
เอาละ
วิต้าคนเดียวไม่ไหว
มึงใช้งอตังค์ไหมกูครึ่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวกูว่าไปคืนที่บ้านแค่นั้นเอง
แล้วก็มีเอเลเซียเอเลเซียน้ำแข็งโอ้โห
มีนี่ในบัญชี
เล่นโดก็ได้พี่
นะ
แค่นั้นแหละ
ดูเรนโดเออะชุดปกติอะ
อันนี้เรียนอยู่หรือจบแล้วเนี่ย
เขาเล่นได้อยู่
ยังไม่ได้ปั้น
จบหมดแล้ว
เดี๋ยวทำงานทำงานแล้วใช่ไหม
ทำงานแล้ว เนี่ยเซนเนี่ยทำงานหมดแล้ว
อืมทำงานอยู่แล้วแหละ
เรียนจบมอะไรอะ
หมอหก
มปลาย
แค่นั้น
มสาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งกันดิ
ก็มันก็มันก็เรื่องจริงไอ้เหี้ย
อ้าวกูพูดความจริง ผิดอะไร
งงเหี้ยอะไรอะหมอสามจริง
สิบแปด พอจบแล้วจบไปเถอะ
เออ
โอ้
อะไรอะ
ตี
แค่มีชีวิตอยู่ทุก
อ๋อ
ยังไม่ได้
วันนี้ได้ก็บุญละ
ยังไม่ได้
พัดเดินนะ
กูก็ยัง
แหมงมือ
ดีมจัด
จอกเหี้ยก็จอกเก
นี่ตัวธรรมดา หายากที่สุดหายากกว่าตัววิตัส
โอ้ยมันโดน Orfist เล่นแล้ว
อ่าน
อย่างที่บอกอย่าไปเจอซอก้ามันไอ้เหี้ยนั่นก็แห่เอาแห่เอา
รู้ รู้จักป่ะ เรียนจบป .6 ได้เป็นนายกอ่ะ
ทิ้งมือ โอ้โห
โอ้
เฮ้ยไม่พูดไม่เอาไม่เอา
ปสามมึงได้เป็นเลยบางคนอะ
ทิ้งมือ สกิลเข้าโซ จั่ว
เหี้ย
ตีไปพอ
เข้า
ไม่มีทิกเกอร์
เพนกวิน
อ่า
ไม่ไร
อุ้ย
ไม่นี่กันเหรอ
แล้วมาชูร่างไอ้นี่เก่งไหม
ใจเย็น คิดก่อนไป
ลาดิน เก่ง
ออก
เซ็ต
แต่
ชาร์จคอ
แลกกับที่มันกลายเป็นคอร์สิบสอง
เงา
อ้าวเฮ้ย
อ้าวเงากู
เงาหาย
มันไม่ใช่คอร์สมันไม่ใช่ตัวฟรีแล้ว
เงาเหรอ
มันเป็นคอร์สสิบสองไป
เงาหาย
เงาสิบหกใบที่ซ่อนไว้
กี่ใบนะ
ถามว่าเก่งได้ มันก็เก่งอ่ะเพราะมันเป็นทั้งไฟทั้งตีอ่ะ
ปัดห้าพัน
เลยห้าพัน
เพราะเอ
เอาไปเลย
เอพีเอ
สิบห้า
แปด
โฮกุของน้องมีสองแบบ
ห้า
ไม่ก่อนนะ
โฮกุแรกกลางโล่กลางโล่เสร็จแล้วมันจะเปิดอีกหมด
หิวพลังข้าง
ไม่ได้
พอ
คีพลังแวน
เอ่อหมดนั้นใช่ป่ะพอโฮกุเต็มมันจะเป็นบัตเตอร์
แรงๆหน่อยข้างนี้
โฮกุมันจะกลายเป็นบัตเตอร์แล้วตีหมู่
แรงสัตว์กดบูทด้วย จวนหนึ่ง
รีไทายรีไทายจั่ว
ผ่าน
แรงเพราะใส่แรงไม่เพราะอะไรเลยแรงเพราะใส่ซับ
ห้าพันออก
ใส่โคยันสองคน
เฮ้ยแล้วกูไปไหนวะ
โคยันที่บัฟบัตเตอร์
ไอ้เหี้ยแล้วหายแล้ว
เพราะดอกแรกเราจะไอ้นี่ก่อนเลยเปิด
ไม่มีเพนกวินด้วย
ทิ้งในฮาเลม
ใช้ซีรู
มันกินหาโลก
เปิดโฮกุก่อนเลย เปิดกลางโลกกลางโลกเสร็จ
ไลท์ในฮาเลม
แล้วก็ลงโคยันแล้วบัฟต่อ
บาร์หนึ่งของบาร์
เสิร์ชเสิร์ชโอเวอร์ทิกเกอร์ขึ้นมือ
แต่มันเอาไว้ฟาร์ม
นำดากมองโกโจขึ้นมือ
มันเอาไว้ฟาร์มไม่ได้ เพราะมันหลุดมันหลุดเป็นที
ถ้าทางไอ้เสิร์ชโอเวอร์ขึ้นมือทำเหี้ยอะไร
นั่นแหละ
อ่า เอาไปเล่นกับซอก้า
เอามากัน
ให้มันอยู่อย่างนี้ว่ะ
ก็ขึ้นมือไง
เอ้ยไปหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
เอาเนี่ยเหรอ
โกง
ตอนนี้เอ็นเอกี่ปีแล้วเจ็ดปี
เออกูลืม ไม่ได้มอง
ตีสิครับ
เบอร์นิ่งฮอนคอ
ตอนนี้เอ็นเอเจ็ดปีแล้วปะ
เทค
ต่อไปครับเปิดเจนหาวอร์ด
น่าจะ เพิ่งไปเมื่อเดือนมกรา
เนี่ย
เดี๋ยวรออีกสองเดี๋ยวรออีกสองปีเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมีระบบแกน
แอร์ดอ ทำอะไรบ้างอะ
เดนขึ้นมือ
แกนแต่ละคณะ
ตัวดี
อีกไม่นานครับ เราส่งพวกมาก่อนออฟฟิศกูจะไปแบกเลยละ
เมื่อไหร่จะมี auto เมื่อไหร่จะมีสคริปต์
ไงเดมมันไม่สนเราตายเลย
มันมีตัว
ไม่มีทาง
ไอเกสามไงที่ไล่ทับมันอะ
เกมมาใหม่นี่ไม่มีทาง
คอโทเค็นแล้ว
คนที่เล่นมีแต่พวกลัทธินั่นแหละพวกพวกเริ่มลัทธินั่นแหละ
มือหนึ่งแหวน
อืม
รอพลังเวนจั่ว
เติมสิบล้านยังเป็นเรื่อง
ได้หนึ่ง
สิบแปด
ปกติเลย
ได้หนึ่ง
ถ้าใช้เด็กเข้าก็มา
ไม่เข้า
ซึ่งเราเองก็เป็นหนึ่งในลัทธิ
เอาเอา
หนึ่งในเป็นหนึ่งในผู้นับถือ
เข้าเธอจั่ว
หมื่นเป็นห้าส่วนมากเป็นหมื่น
ทิ้งมือหนึ่ง
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวนี้พี่มันได้เติม
มาเลย
มีส่วนมากเป็นหมื่นไม่ค่อยมีห้าพัน
ตั้งแต่เพราะตั้งแต่กูได้เออซับอะไรวะเอ่ออัอัจฉริยา
ออฟฟิศเลจิต แปะ
กับ
จั่ว
โคยันกูก็แค่นั้นแหละ
ลอยพุง Overlord ยืน
เพราะกูเล่นกูเล่นอยู่แค่สองตัว
ตลอด
พิดพี่
เชิญมัน
บัตหนึ่ง
แต่ก็เปิดเจอก็จะเล่น
โอ้
แต่กูเปิดไปเจอ เปิดไปเจอเอ่อสกาบี้ไม่เล่นไม่เล่นแม่งอุตส่าห์มีซีรออยู่ไอ้สัตว์แต่ไม่มีเหี้ยสกาบี้ไม่เจอ
หมื่นแวน อุ้ยสิบห้าแวน
ขอห้าบาท โอ้ย
อุ้ย
ไม่โดน
พี่เกียจไปเกียร์
บูต
ไม่ต่อ
สาม
ตี สกิลเพเซียรีไทายไงเดม
เลย
สกิลออฟฟิศทดหนึ่ง
ทิ้งหนึ่ง
โอ้ยแต่ตอนนี้เหนื่อยจริงเหี้ยโดยเฉพาะบทหลังจากจบล็อตนั้นก็
จิ้ม ตัวเองบวกห้า
ห้าพัน
มีบทบอดีอีกเหี้ยอย่างเหนื่อย
เอาไปตีเท่าไหร่
ยี่สิบหกพันสิบห้า
แล้วต้องใช้บอส
ดรอปกี่ใบ
และมีอีกบอสตัวหนึ่งที่ต้องใช้ 12 ทีมตี
แค่ห้า
ห้าใบ
โอ้ยกูจะบ้าตาย
ไม่ครบแปด
ลัทธิไอ้เหี้ย
ฮะ
ลัทธิ
พีจี
โหนิว
มาช้าไป
ลากเลือดอะตอนนั้นจำได้เลยเฮียถ้า
ช้าไป
ตีแวนสิบห้าขอห้า
สิบห้า
ถ้า
ขอ
ขอหมื่น
ไม่ไปมัน
ห้าบาทขอหมื่น
มีอีเวนต์ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นด้วย
ผ่าน
เล่นไม่ได้ต้องเพราะต้องจบบทบอดีวีก่อนตอนอีเวนต์
ดาวคนหนึ่ง Overlord คือดาว
กลัวว่าจะอ่านไม่รู้เรื่องไง
กูไม่อ่านนะกูกด skip รัวๆโอ้ตรงไหนเป็น
แนวเดนคอ
skip กูกดอะแล้วเข้าตีอย่างเดียวอะแต่เหนื่อยมากเลยเฮียตรง
โซบลัส
ผมอยากผมอยากมีชีวิตแบบนี้มากครับไม่ทำอะไรเลยไม่ทำอะไรก็ได้เงินแล้วอะ
บท ตีตกกูต้องใช้ 12 ทีมในการตีอะ อันนั้นเหนื่อยจริง
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวันๆอะได้เงินอะแปดปีอะ
เพราะกูต้องนั่งปั้นห้าไอ้ปั้นพวกสามดาวสี่ดาวขึ้นมาทั้งหมดเลยอะ
ข้าง
ไม่ได้เสียอะไรตรงตีกูเสียเวลาตรง
คราวนี้
อ่า
ปั้นอะ
ไม่ตีนี่อะ
เงินงงงนไปเป็นพันล้านอะ
ตีทำไม
ถูกป่ะอะ
ไอ้เหี้ย
เอาดิฮิต
เพราะตัวหนึ่งใช้ประมาณร้อยล้าน
ไม่มี
ทำเต็มอะ
ใช่ป่ะ
บาสหนึ่งทิ้งมือลุก
เข้าเลย
ทิ้งมือสกิลมาทิ้งเข้าโซ
โอ้โหจอกก็ใช้อีกโอ้โหยี่สิบล้านกด
ทีมตัวหนึ่งบอกห้าพัน
จิ้มในฮาเลมบวกห้า
ก็ปัด
โอ้เงินถามถามว่าเงินฟาร์มได้กี่ทีละกี่ล้านสี่ล้านสี่ล้านสี่ห้าล้านโอ้
บอลนิ่งฮอลบวกห้า แปด
เข้าเลยแวนนะ
ได้เช็ค
ได้เดียว
ขี้พลังแวน
โชคดีมันมีอีเวนต์หนึ่งเออที่มีที่มันเป็นอีเวนต์แจกเงินเออเล่นได้รอบสิบล้านเอออันนี้ค่อยช่วยหน่อย
โกโจสกิล ตี สองหมื่น
ตีใคร
เนี่ย
แวน
ตีแวนเนาะ
แวนสองสาม
เอาเหรอข้างก็ได้อะกดดันจัด อันนี้ไม่เข้าอยู่แล้วผ่าน
ยี่สิบไม่เท่า
เอ้ยสองใบสองร้อยสองใบร้อยยี่สิบ
พัฒนาอะไร
อ่าฮะ
จุดหนึ่ง
อะไร
แปดดอกแปะแปะมือจะฟรีไปนี้
อ๋อ
นั่นนะ
ขายเขียวไปแล้วอ่ะ
กรรมการนี่ดีใช่ไหม
ว่าจะซื้อกลับมาเล่น
ลงชาร์จหนึ่ง
แล้วตอนแรกบอกนิวบอกจะขายแดงอ่ะ
ชาร์จสอง
โอ
ก็จะขายทุกอย่างไปทำชมพู
้ย โอ้ย
ไม่เป็นไร
แต่ว่า
บอกเลยว่าเจ็บ
เฉยๆอะชมพูทำเป็นขายดีกว่า
บวกห้า
พอชมพูก็จะมาก็
อืม
นาน
วิธีกา
เอาแค่นี้แหละแค่นี้ก็ตายแล้ว
สามเวฟ
ตีแวนบัตหนึ่ง
ทิ้งหนึ่ง
ทิ้งมือ
แวนบวกห้า
พี่ภูมิไม่ไปเล่นอ่ะ
เล่นอยู่
ไอ้บวกห้าพัน
อ่า
อะ
เล่นใส่ปะ
ไม่เล่นอ่ะขี้เกียจ
สกิลเพนกวินเปิดห้า
อือฮึ
เฮ้ยไม่เจอเลยว่ะ
ว้าว โลกี่ใบนะแปด
ไปไปเพนกวินอีกสี่
มาขี้ตายมา
สับไหม
พี่เอส
สับไปสับยังไงได้ได้คีย์อะ
อดีเอาไปเลยอะ
ขอเป๊ปซี่หน่อย
ขี้ตาย
ไม่มี ตุ้ม
สามหมื่นสามหมื่นสองข้างเลย
สามหมื่นเท่า
อืม
ขอข้างก็สองหมื่น
อันนั้นดับกี่ใบ
น่าจะเลยแปดแล้วล่ะ
เก้า
กาด
สี่ห้าพัน
โอ้ฮะ
ขอสองขอสองหมื่นนะ
ขอสองหมื่น
ชิววงชิวบวกห้าเป็นหมื่นแล้วก็นี่ห้า
อ๋อ ไม่ครบเหรอ
แปดใบแปดใบมาบวกหมื่นหนึ่งไม่ใช่เหรอ
ไปไปบวกห้า
เจ็ดเจ็ดใบบวกเพิ่มอีกห้าไง
อ๋อถูกแล้ว
ก็กาหมื่นห้า
ก็การหมื่นห้าแล้วก็เสร็จ
อ๋อ
เออ
ก็เนี่ย เออ
เอาเหรอ
อะไรเนี่ย
ก็มันชิวหมื่นห้า
อ๋อ
โง่
สามหมื่นเหมือนกัน
ลืมมันเทคสามหมื่นเหรอ
ขออีกยี่สิบ
ทำไมมันกดดันจังอะ
มาตีทีทีอะ
เพอร์เฟกต์การ์ด
ตายแล้ว
ไลฟ์เป็นในกิจร่างสุดท้าย
เอ่อ มี Overlord ในโซล
คอเบอร์นิ่งฮอน
มือได้หล่อมากเลยนะ
เลยเหรอดิ สกิลเนี่ยฮะเล่ม เอาเลยเราไว้ไหน ไว้
ตัวมันแปดหมื่นแปดห้า
สองใบนี้บุอย่างละห้าแบทเทิลสองแปดแวน
เข้าเลย
วิ่ง คนนี้บวกห้า
คิวพาวแวนคุณฟู
ที่พลังแวน
แวนเป็นสองหมื่น
ที่พลัง Vanguard
บ้านหนึ่งที่มือสอง
ปีที่สิบเหรอ
ลุก
ดีเอ็นตีรอบหนึ่ง
สามสาม
สามแปด
เจอเข้า
ห้าสี่สามหมื่นสามหมื่นสี่สาม
สามสามสี่สามก็ยังได้เข้า
หืม
เอ้ย
สามแปด
นั่นแหละ
อันเนี้ยสามแปด
สามแปดอันนี้สามสาม
ไม่ใช่ไม่ขายไม่ใช่เอามาเซ็ตหมดแล้ว
อันนี้อันนี้สามแปดบวกอีกหมื่นห้าห้าสาม
หาตังค์
สองได้
สองได้
เช็ค
มาเลยยัดแม่ชิบหายแล้ว
พาวข้างทั้งหมด
เงียบ
ผมปัดห้าแล้วก็
หกตัวไม่เก่าอะไม่ทำหมายแต่ในพรีเมียมทำพรีเมียมได้แค่มึงบอกว่ามีอะไร
ทิกเกอร์
ในฮาเลมตี
ตีใคร
แค่ใจแค่ใส่จีโซนก็ทำพรีเมียมได้แล้ว
ตีแวน
ตีแวน
แวนยืนยี่สาม
แล้วใส่การ์ดหมูปะ
ติดเล่นติดเล่นติดเล่น
ไม่เป็นไรตีข้างก็ได้
ตอนแรกว่าจะกลับ
สิบห้าขอห้าบาท
ไม่ได้บอกจะกลับ
ห้าปัดให้
อันนี้แวนสองคี
เอาเข้าเลย
อันนี้สามสิบ
เราเฮียอะไรอะอยู่บ้านนอนกิ้งอย่างเงี้ย
ฮิวพลังเวน
เซนเดอร์
โอ้ยโยผ่านเทิร์น
ใช้โมหน้ามันดียิ้มเป็นเหี้ยอะไร
ขอเลือกใบสุดท้าย โอ้ขอบคุณ
โจ
ก็เป็นโครงเด็กวี
เซตโตม
ว่าละฟังดี
มึงควรอะไรดีด้วยอ่ะ
โซสอง
แม่ไหมกูกลับดิ
โอ้โห
น้องตันน้องตันกูเล่นไปแล้วไอ้เหี้ย
สิบห้าแวนขอห้าพัน
ขอห้าบาท
น้องตันไปเล่นแล้ว
เบอร์นิ่งออยอินเตอร์เซป
วางไว้เฉย
ห้าเวฟว่ะ
จะคุยงานอีกเหี้ย
เออ ถูกแล้ว
แปะมาเล่นกัน
สองสามสามแปดแวนกดสกิล
โวยเลย
ฮิต
พรีเมียมเด็กกู
ดอพอแวนจั่ว
อาพิดากูสี่ใบ
เด็กกูอันนี้ก็เด็กกูเหมือนกันไอ้เหี้ยยี่แต่ว่าสี่ใบแพงกว่าไอ้สัตว์
เราเราไอ้เหี้ยเนี่ยเอาได้
แวนวิ่ง
แต่เอาเอาพิดากูสี่ใบ
เอาไปถ้าสี่ใบคุ้มกว่า
แวนตีสกิลผีเสื้อไงเดม จากนั้นสกิล Orfist กดทิ้งมือ
ไซทันโซสี่ใบพันสอง
แวนตีอะไร
เปลี่ยนโอเวอร์หน่อยขอชิวห้าหมื่นขอชิวห้าหมื่นขึ้นมือหน่อย
บวกหมื่น
สามหนึ่ง
แจ็คแม่ง
เพอร์เฟกต์การ์ด
เอาพิดาไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยสี่ใบอะ
ตกดอน
อะฮะ
เอาไปก่อน
ขี้พลังข้าง
แจ็คไอ้นี้ได้กูเศรษฐีเลย
ตีแวน
กูไม่เศรษฐีตัวจริง
เท่าไหร่วะน่ะ
สามหมื่นห้า
สอง
แวนจีสองสามเท่าไหร่สามห้าสามแปด
ใจที่ความหัวกัก
ตีข้าง
เหี้ยแหละอย่าเอา
ผ่าน
ดอ
ถ้าไม่ตกดอนะ
เพอร์โซนา
นั่งนั่งเหมือนร้านเหรอ
เอาได้ได้ได้ฮิวไม่ไปแล้ว
อยากให้ดูมือจริงเลยอะ
เธอเหรอ
เออ
เอาสไตล์มังกรออก
อ่ะเดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวไม่มีตัวใช้
เราไม่เอาของตัวอีใส่เด็กกู
มือ มือมีวีจีไหมถามเลย
มี
หยิบเหี้ยอะไรดิกู
กี่ใบ
เยอะ
หยิบเหี้ยอะไรดิกู
โอเคนั้น
ตายคือตาย มา เวน
สองแปด
สองแปด
สองได้
ขี้ตาย
เอาไปเลย
สองคี
เกมมาแล้วกูจำได้
รอพลังแวนจั่ว
โจก่อน เช็คก็
ตาย
มีโอกาสใช้ใช่ใช่
ไอ้เหี้ย
ไม่พอ
เพราะเนี่ยมันแล้วไม่ได้ใส่
มันขาดได้แหละแต่มันจะเสียข้างนะไม่พอไม่พอมันจะไม่พอ
โกดิ
แล้วเช็คอีกสองได้
ยอม
ไม่มี
มา.